ตายโดนนะ
แห้งกินมาหลายๆเป็นเป่าเป็นเป่าแบบนี้นอนลั่นหมดเลย สวัสดีทุกคนมาพบกับซ่อง Padubdin อีกแล้วนะตอนเช้านี้ Padubdin พาทุกคนมาที่ตลาดลาวโอซี่สิวะเขียนว่าจังได <laughs> เขียนว่าตลาดลาวโอซี่นะอยู่ที่บ้านหนองแตงเมืองศรีโคตาบองนครหลวงเวียงจันทน์เนาะก็เป็นตลาดที่น่าจะเปิด คิดว่าตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงที่บ่เนาะเนื่องจากว่าจะมีโซนที่ขายทั้งตอนเช้าตอนแลงแล้วก็มีโซนที่เขาเจ้าขายอ่าทั้งตอนกลางคืนนำคนหลายหลายโอ้ผักบุ้งสองโลห้าพันโลละสามพันบางช่วงก็ถือถือถือผักบุ้งบางช่วงก็แพงแพงนะคึกคืนขนาดเลยตลาดนี้มาเท่าใดก็คึกคืนนะคึกคืนปกตินี่เอาเข้ามาโซนขายของสดแล้วนะโซนนี้อ่า Padubdin เคยไปมาหลายตลาดแล้วเนาะตลาดนี้ถือว่าถ้าเป็นประเภทผักได้เนาะถือว่าถูกถูกเลยแหละเนื่องจากว่าเขาเจ้าจะซื้ออยู่นี่นะหมายถึงว่าซื้อยกอยู่นี่นะแล้วก็เอามาขายย่อยอยู่นี่นะมันก็เลยบ่ได้มีการขนส่งอย่างจังซี่นะมันก็ซื้อง่ายขายง่ายว่าซั่นซะอยู่ตลาดนี่นะมันก็เลยสินค้าค่อนข้างจะถูกเลยทีเดียวนี่ผักกาดนี่ยังโล หกพันกีบอันนี้ก็โล หกพันกีบตั้งที่ได้ว่ามาตอนต้นคลิปนะว่าหลายๆตลาดท่านจะมักจะมาซื้อเอาอยู่ตลาดท่านี้ไปขายต่อนะนี่แต่ว่าตลาดท่านี้จะเป็นตลาดขายส่งอยู่ตลาดท่านี้ก็เลยว่าถูก
ฝุ่นแห้งได้
อาจจะขายเป็นพักเป็นอย่างอันนี้ก็เป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งเนาะจะมีทางเข้าหลายทางอยู่แถวนี้เขาเจ้าขายปลาแดกนะอันนี้ปลาแดกข้างนั้นนะเป็นทางเป็นทางนะแห้งกินมาหลายๆเป็นทางเป็นทางเลยโซนนี้จะขายสิ้นนะสิ้นหมูสิ้นอย่างนี้แหละถ้าเอาไปปิ้งนี่เอาแบบนี้หรอ
ปิ้งหมาโอ้สั่นคอบ้องคนแซ่บ
นั่นแหละ นั่นแหละ
เออสุดยอดเลยเลยล่ะปิ้งกินแล้วจะได้ติดใจอีก
โลเท่าไหร่อันนี้
ไล่สี่สิบห้าให้คือกัน
เอาอันนี้โลไหนนะ
โลนึงบอ
เออ
ปิ้งสุดยอดเลยสัส
<laughs>
ปิ้งแซ่บๆเลยอ่าโลคิดหนึ่งเอาน้ำห้าสิบ
ได้ได้
โดยโลคิดหนึ่งห้าสิบพัน
ขอบใจขอบใจ อยู่บนข้างหลังนี้จะมีขายปลา บนขายปลาก็จะเปียกๆเลยเด้อพี่น้อง <laughs> ขายปลาขายปลา ขาวๆเขาเป็นปลาแม่น้ำเลยนะอันนี้จะเป็นปลาเลี้ยงเอา
ได้งามๆได้ของน้องแหละบ่ได้ขี้ไล่ได้แข่งกระดูกกระเดอยู่เด้ บ่ได้บวมได้เบี่ยง โลนึงว่ะ
ปลาลาบ เขาสิซื้อปลาไปเฮ็ดก้อยว่าซั่น ปลานิลเฮ็ดก้อยได้หวะ
นี่
เลาะหากันเด้อ ว่าจะเอาปลาแนวใด อันนี้เอาไปเฮ็ดลาบเนาะปลานี่ ปลาบู
ตายนี่นะ
โอ้
อันนี้น้ำซวงซ้ำไม่ได้ด้วย
อ๋อ
อันนี้น้ำซวงก็ออกมาละ
ปลาน้ำซวงว่าซั่น กบ ปลามีนก <laughs> ปลาน้อยนะปลายอนนะ เรามีปลาดุก นี่เป็นปลาดุกธรรมชาติว่ะนี่ ปลาคอ อันนี้ปลาธรรมชาติแท้นะ ปลาน้ำคลองนะคน
ไก่แม่
<coughs>
ตายตายโดนแล้วหรอ
กบนา เอาอย่างบอ
ตายโดนแล้วหรอ
<laughs> อันไหนกบนา อันนี้เหรอ
กบนาอันนี้ก็แม่น อันนี้มันเป็นตัวตายนะตัวเป็น
อ๋อ
มันไม่ได้ตายง่ายเลย
อ๋อกบนา กบนาโลเท่าไหร่
ตัวนี้เจ็ดสิบอันนี้ห้าสิบ
อ๋อ ยังไม่ตายนี่เจ็ดสิบเนาะตายแล้วห้าสิบ
นั่นล่ะ นี่ตัวตายตายไม่ไหมนะเก็บขึ้นมานี่
เออเขาล่างมันเด้
แน่นะ
งาม
กบไข่อะไรกบสวรรค์นะโคตรนี่
อันนี้ห้าสิบแม่
ปลาทู
เอออันนี้กบนาแม่
อ๋อ
อ่านสมอง
กบนาจะแพงกว่าเนาะ
กบนาเก็บนี่ออกมามัน
นี่เป็นเขียด ว่าแม่นยามฝนก็มีเขียด
เอาไปเอาตัวนี้สักฮัลโหลฮัลโหลนึง
โลนึงนะ
งานตอนแรง
<laughs> เดี๋ยวเอาปลากัน เอาอันนี้แหละ
ปลากระเรือไล่หลายไปใส่ก็บ่ได้ สี่สิบหก ไปซาหัวซาหางนะ
เอาอันนี้สามโลให้หน่อย
ว่าโอ้ตัวเสีย
เจ้าป่านี่แหละทุกคนนี่เป็นป่ากระสังนะปลานิ่นนี่แต่ว่าเขาเจ้าเลี้ยงด้วยกระสังนะ ตัวสีดำๆเอาสามโล
เอาจากโต
อันเป็นปลาเลี้ยงหรือว่าปลาในน้ำนะ
อันนี้โลเท่าไหร่พูดกันซื้อวันโลสิบแปด
อ๋อ
น่าปลาเลี้ยงเลยว่ะ
อ๋อว่ะ
คันหาปลาธรรมชาติที่บ่ได้กินแล้ว ปลากระจายเบิดบ่เลี้ยง
อ๋อแม่นแม่นเนาะปลาธรรมชาติบ่น่าจะโล
มันแพ้น้ำบ่ทันคนแพ้แต่ว่าป่าแพ้น้ำบ่ทันนะ
<laughs>
อันนี้โลซาวพันคือ
บรรยากาศที่ตลาดทุกคน <laughs> คนหลายแฮง
ฮะ สิบพันนะ
โอ้
โอ้ยตู้เชียนปากว่า ปลาเจ้านั่นแหละ
โอ้โอ้ ของเฮาเท่าไหร่
หกสิบหก
ใส่
ใช่
<laughs> นอลันนอหวานนอขม มีหลายเลยตอนนี้ ตลาดใหญ่ใหญ่ทุกคนกว้างกว้างมีหลายโซนขนาดเลย โซนนี้ก็จะขายเป็น อย่างมักเพชรมักเขือมักแตง มักไม้ก็มีนะมีมักม่วงมักอหย่างก็มีขายผ่านแถวนี้
ป่ามาแต่บ้านเกิดได้
มาแต่บ้านเกินใช่ไหม
แมนแซ่บนัวอร่อยป่าเขาใช้ไฟย่างเปลือกอ่ะย่างอัน
แน่นะ
ใช้งางมะพร้าวแห้ง
อ๋อขายเท่าไหร่อันนี้
โลนึงหกสิบครึ่งโลสามสิบสองสามตกก็ขาย
อ๋อนัวดีว่ะ
แซ่บนัวอร่อย
แล้วอันนี้เป็นตัวอย่างนี้
ตัวหนู
หนูอ่ะ หนูแบบเดียวกันนี่วะ
แม่น
อันนี้ก็หนูเลี้ยงวะ
แม่นหนูเรียน
โอ้
แม่เอามาใส่ชื่อซอยนี่
เครื่องโลสนะ
ครึ่งโลบอกครึ่งโล ขายเท่าไหร่ โลนึงหกสิบไว้ครึ่งโลสามสิบเอาเท่าไหร่ก็ได้สองสามตกก็ขาย
แสนเช้า
มาซื้อซอยหน่อยไหม
เครื่องโลสามสิบ แป๊บหนึ่งได้หาเงินกัน
โดย
<laughs>
ขายแม่ค้าพร้อมแน่
อืม
ฉันเลยบ่ฮู้ว่าแม่ค้ามีฮู้
วิทย์นาเวียวเนาะ
เออนี่แม่ค้าแม่ค้าขายปลา
เดี๋ยวเบิ่งกับป่างามๆบัดแม่ค้า
แม่ค้ามันว่าแซ่บอาจารย์ขั้นว่าแซ่บเราเสียจะมาส่ง ผู้ใดเงิน <laughs> ขอบใจขอบใจอันมานเด้อโอ้มักม่วง ขายย้อยแล้วก็ขายทรงนะ โลละห้าพันกีบเลย อันนี้สี่พันกีบ
สิบพันเด้อมีดสิบพันเด้อ สิบพันกีบมีดเขาเข่าสิบพันกีบ
อ๋อ มีดขายมีด
กินงัวบ่
กินงัวเหรอ
มีหมูป่า
อ๋อนี่งัวนี่หมูปลา
จะไปออล่าม
อ๋อกินหมูปลานี่เฮ็ดออลามสุดยอดแล้ว
เอาปิดปากบ่อาย
<laughs> อาปิดปาก
สีใดกันมีอาย
โดย <laughs> อันนี้นอรันนะทุกคนเขาจะขายทรงขายเป็นเปาเป็นกิโล ส่วนแถวนี้นะตอนกลางคืนเขาเจ้าเอาเครื่องมาลงนะเอาเครื่องมาแต่ต่างแขวงบอมาแต่เมืองอื่นบอแล้วก็เอามาลงอยู่แถวๆนี้นะเขาเจ้าก็ใส่รถมา แล้วก็ขายตั้งแต่ตอนกลางคืนเลยขายตั้งแต่หัวแรงเลยแหละประมาณจะห้าโมงหกโมงแรงเขาเจ้าก็เริ่มเข้ามาแล้ว เรามาลงขายนี่ แล้วก็ ตลาดน้อยหรือว่าตลาดมื้ออื่นนะเขาเจ้าก็จะมาซื้อเอาเป็นราคาขายทรงขายยก อยู่แถวๆนี้แหละแล้วก็ไปขายอยู่ ตลาดต่างๆหรือไปถ่ายขายอยู่แถวด้านหน้าเฮือนบออย่างสินะ เจ้านอรันมาลงนะ เอามาตั้งแต่เชียงขวางบอแขวงหัวพันบอสิแหละนะ เป็นเป่าเป็นเป่าอันนี้นอรันหมดเลย ขายเป็นเป่านี่เป่านะเท่าไหร่เนี่ย
เปาหนึ่งสองแสนปลาย
เป่านี่สองแสนปลาย
ติดน้องคนกลางน้องมือมือ จานมือ
นอรันหมดเลยเลยทุกคน นอรันนอรันหลายได้หลายว่า ผักหมักไม้ส่วนใหญ่ที่มาลงอยู่นี่นะ Padubdin เชื่อว่าเป็นของคนลาวเขาเนาะโดยเฉพาะจะมาจากแขวงเวียงจันทน์ แขวงเวียงจันทน์ทางเมืองกาสีเมืองวังเวียงสินะเขาเจ้าปลูก ไม่ว่าจะเป็นเผือกเป็นมันเป็นมักอื้อเป็น อ่าผักต่างๆนะเขาเจ้าปลูกหลายหลาย โซนนี้เขาจะขายตอนกลางคืนนะเนี่ยตอนนี้เขาจะก็เริ่มเก็บตลาดเริ่มเก็บปัดกวาดตลาดแล้ว เริ่มประมาณจะอ่าห้าโมงหกโมงแลงเป็นต้นไปจนไปฮอดตอนเช้านะเขาเจ้าที่ขายตอนกลางคืนนะนี่เป็นโซนเขาเจ้าขายทรงนะ เขาเจ้าก็จะเอายกมาลงเป็นเป่าเป็นเป่าแบบนี้ แล้วก็ พ่อค้าเจ้าขาย ตลาดอื่นเขาเจ้าก็มาซื้อเอาช่วงกลางคืนนะแล้วก็เอาไปวางขายในตอนเช้าหั่น โซนนี้จะขายกล้วยขายเผือก ให้เบิ่งกล้วย นี่ กล้วยเต็มเลย กล้วยน้ำช่วงนี้ก็แพงแพงเลย ถ้าไปซื้อตาม แคมทางเลยตามตลาดน้อยเนี่ย วีละแปดพันวีละสิบพันเนี่ยสินะเขาเจ้าก็มาซื้อเอาแบบนี้นะซื้อเอาเป็นเครือเป็นแบบนี้ แล้วก็เอาไปขายย่อยต่อ อันนี้โซนเอากล้วยลงเนาะ มะนาวช่วงนี้แพงเลย โลละสิบเจ็ดพันอันนี้สิบสามพัน อ๋อตัวนี้มีแกนตัวนั้นบ่มีแกนตัวบ่มีแกนแพงกว่านะ เมื่อถึงอาหารการกินนี่เข้ามาตลาดนี่นี่มีครบอีหลีเลยแหละ อย่างก็มี แถวนี้แล้วขายหนังนะ หนังควาย <laughs> มีหนังมีปลาส้ม มียออยู่แถวนี้ ยอเนี่ย อันนี้ก็เป็นทางเข้าทางออกอีกทางหนึ่ง ก็จะมีป่ามีซีนมีอย่างที่ Padubdin ซื้อมา ก็หนักพอสมควรตอนนี้เขาว่าจะกลับแล้วนะขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งหน่อยทั้งหมดนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่ตลาดลาวโอซี่อยู่ที่บ้านหนองแตงเมืองศรีโคตรบองนครหลวงเวียงจันทน์เป็นตลาดที่ใหญ่ใหญ่ แล้วก็มีหลายโซนอีหลี มีของขายหลายอีหลีแล้วก็คนก็มาหลายอีหลีเนาะไปติดตามกันวิดีโอต่อไปสำหรับวิดีโอนี้สบายดี